สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vivi ไทยสวีทเมนูเพื่อสุขภาพมาอีกแล้วค่ะ มาดูวันนี้ ใครอยากหุ่นดีเมนูสุขภาพรักปลาชอบปลาให้ทานปลานะคะ วันนี้จะไปเลยตามคำเรียกร้องของ คุณสามีก็อยากอบ ถ้าอบอย่างนี้อบแบบฝรั่งทานกับมันฝรั่งนะคะ ไปดู ล้างปลาแล้วค่ะ เราไปซื้อปลาจากร้านชื่อปลา Wolf Brush ในชื่อปลาค่ะ อ่านสินะคะ ไปซื้อมาสดๆจากร้านนะคะ วันนี้จะทำอบปลาสมุนไพรกับมันฝรั่งค่ะ เพราะ ฝรั่งก็กินมันฝรั่งเนาะ นะคะ เพื่อนนะคะ รักปลาสุขภาพดีให้ทานปลา เดี๋ยวเขาบอกว่านานแล้ว นะ ดูวิตามินบ้าน Vivi นะคะ เดี๋ยวแกบอกว่าเดี๋ยวข้าวผัดสับปะรด เดี๋ยวจะทำให้เรียกร้องมาสิ อยากทานเมนูอะไรก็เสนอมานะคะ เดี๋ยวจะทำข้าวผัดสับปะรด ข้าวผัดวิตามินซี ข้าวผัดผลไม้ก็ทำได้ ปลาดูสิล้างแล้วค่ะ ล้างด้วยน้ำ เกลือนะคะ น้ำเกลือ 2-3 น้ำก็จะไม่มี ดูสิคะเพื่อน มือก็ต้องล้างสะอาด นิ้วมือต้องตัดเล็บ Vivi ไม่มี เล็บสวยนะคะ เพราะว่า ทำกับข้าวทุกวัน นะคะ ล้างน้ำเกลือ 3-4 น้ำจนไม่มีเมือก แล้วเราก็ ดูสิคะท้องเขามาแหวะท้องแล้วก็จะเอาสมุนไพร ไทย ยัดใส่ลงไปเลยค่ะตะไคร้ใบมะกรูด หอม อาจจะเติมเปปเปอโรนีดูสิเพื่อนนะคะ ไปเลยไป มาไปดูวิธีหมักปลา กับ Vivi พระเอกของเรานี่ อันนี้ไวน์ขาวนะคะ ไม่ใช่น้ำนั่นนี่ไวน์ขาว อันนี้ซอส แค่นี้ซอสแล้วก็จะมีเครื่องปรุง อันนี้เป็น recept อันนี้ซีอิ๊วขาว มันจะกลมกล่อม แต่ก็ Vivi ก็จะใส่ไอ้ผงหมักสำเร็จนี้ทำมาเรียบร้อย หมักปลาหมัก กุ้งได้นะคะ ผงหมัก ยูเซฟิช เห็นไหมเขาเขียนมาบอกเรา ก็ช่วยได้แล้วก็ แต่พระเอกของเราสมุนไพรไทยบังดูผักอีตูเม เราจะยัดใส่ในท้องยัด นะคะ ปลาอบสมุนไพรไปดูเลย มา ดูวิธีทำ ล้าง จำเอาไว้นะคะเพื่อนล้างปลาด้วยเกลือเกลือนี้จะทุกอย่าง เกลือนี่ดับกลิ่นคาวปลา คาวปลานะคะ จะทานคู่กับมันฝรั่งนะวันนี้ เฮ็ดให้ฝรั่ง ทำให้คุณสามี เสน่ห์ปลายจวักใช่ไหม สามีชอบ แกมาแต่ค่ะ แกว่างแกก็ทำ แต่ส่วนมากจะเป็น Vivi ก็ดูแลการบ้านการเรือนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ 1 ปีแล้ว Vivi ไม่ลาออกจากงานทำเมื่อหัวตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเหมือนกันนั่นแหละค่ะ ไปดูเลย วิธีทำนะคะ เอสบาย Vivi ช่องไทยมีสาระดีดี แม่บ้านดีดีใช่ไหมคะ อันนี้อบใส่นะคะ ตรงท้องนี่ก็จะใส่ อ้าท้องขึ้นมาแล้วก็จะใส่ ไม่ใช่อันนี้หรอก ใส่ผงนะคะ ผงลงไปนะคะ อบ แล้วก็จะราดด้วย ใส่ลงไปเลยค่ะ ผงหน้าท้องนะคะ ใส่ผงลงไป ใส่ผงอ้าท้อง ข้างบน ข้างบนไม่ต้องมีอะไรมากมาย ข้างบนก็เกลือนิดหน่อย แต่ว่าตรงท้องนะคะ ตรงท้องเขา เกลือนี่ขาดไม่ได้ใช่ไหมคะ บางคนไม่ต้องเครื่องปรุงมากมาย เกลือนิดหน่อย เพื่อให้รสชาตินัวๆหน่อย ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าฝรั่งเขาไม่ชอบทานเค็มๆ แต่เนี่ย สุดท้ายเราจะราดด้วยว่าค่ะ แต่สมุนไพรเนี่ย ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ ตะไคร้เสียบท้องลงไปเลย แล้วอบออกมาดู ดูทุบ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  ทุบหน่อยนะคะ ตะไคร้นะคะ ใส่หมวกเพราะว่าเก็บผมนะคะ เวลาทำสะอาดล้างมือสะอาด แต่นี้เป็นทำทานส่วนตัว ถ้าเป็นร้านอาหารนี่ก็จะยูนิฟอร์มทานสดๆ ดูสิ ยัดสมุนไพรลงไป ในท้องปลามีขิง ขิง ขิง ขิงด้วยค่ะ ขิง ยัดขิง ข่าตะไคร้ลงไป ใบมะกรูด ยัดขิงลงไป แพ็กกุง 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 ปลาของเรานะคะ ต้นหอมก็ยัดลงไปได้นะคะ ดูสิคะ แพ็กกุง หอม ต้นหอม ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด ต้นหอม แพ็คลงไปเลยค่ะ อ้าว มันเด้งออกนะ แพ็คลงไป แพ็คลงไปดีไหมนี่แพ็คแพ็คแพ็ค แพ็คแพ็คดูข่าตะไคร้ใบมะกรูดแพ็คแล้วค่ะ แพ็คท้องปลาดูสิแพ็คท้องปลา <laughs> แพ็คลงไป นะคะเพื่อนชื่อปลาก็ ใส่นิดหน่อยข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปแพ็คแพ็ค มีอะไรก็ แพ็คสองตัวยัดลงไปเลย แพ็ค ปะปรูนีด้วยแพ็คขิงลงไปมันจะหอมมากนะคะ Vivi จะทานขิงชอบทานขิงขิงสมุนไพรนี่ขิงนี้ มีประโยชน์มากมาย นะคะเพื่อน ให้เขามีกลิ่นหอม ยัดใส่บาซิลิคอมผักอีตูลงไปน้ำค่ะผักอีตูยัดใส่ลงไปโลดชมสวน ถ้างั้นเขาจะเรียกว่าสมุนไพรไทยมีประโยชน์มากมายนะคะ ตะไคร้นะคะ ต้องทุบทุบให้มันกลิ่นหอมถ้าไม่ทุบมันจะไม่มีกลิ่นหอม ทุบแบบบ้านๆดูสิคะ แพ็คกุ้งของ Vivi รวดเร็วทันใจไหมแล้วก็จะมัน นำมาห่อกับอลูมิเนียมแล้วเข้าอบนะคะ ปลาอบสมุนไพรไทยนะคะแต่อย่าลืมตอนสุดท้ายนี้ เติมด้วยซีอิ๊วขาวราดลงไปเลยค่ะราดลงไปสองตัวราดลงไปเลยเพื่อน ราดลงไปเลยนะคะไม่ต้องห่วง ซีอิ๊วขาวลงไป นี่ไวน์ขาวแล้วอุ้ย ไวน์ขาวไวน์ขาวไวน์ขาวอัปโรชัน นี่นะคะเพื่อน แล้วก็มาเลยทีนี้ อย่างนี้ เราก็เตรียมอันนี้ออกไปหลีกทางออกไป อาจจะเป็นสองชั้นดูสิคะ แล้วก็จะนำมาอบใส่อย่างนี้อลูมิเนียม ง่ายมากนะคะแล้วก็เตรียมข้าว เราจะมาห่อเลยนะคะ ดูสิคะ เพื่อนปลาอบสมุนไพรน่าทานไหม นะคะเราก็จะนำมาห่อใส่อย่างนี้นะคะเพื่อนมาดู อบเสร็จแล้ววิจะมาห่อใส่อลูมิเนียมนี่ ห่ออย่างนี้เลย ดูท้อง ปลาอบสมุนไพรของ Vivi นะคะ หอมนะคะวีแล้วก็จะ อบมันฝรั่งจะทาน กับมันฝรั่งนะคะวันนี้เพื่อนๆไปทำดูนะคะคลิปนี้ วิจะห่ออย่างเงี้ยห่อใส่อลูมิเนียม นะคะเพื่อน ห่ออย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมอุ้ยหอมไวน์ เนี่ยห่ออย่างเงี้ย ห่ออย่างนี้ค่ะห่อเลยนะคะ ห่อดูสิ เห็นหรือยัง ง่ายมากห่อแล้วก็เข้าตู้อบได้เลยเพื่อนๆนะคะห่ออย่างเงี้ย ห่ออลูมิเนียมฟอยล์ นะคะสวยไหมแพ็ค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  ปลาโดนแพ็คปลาโดนแพ็ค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 ห่อแล้วเข้าตู้อบได้เลยค่ะ นะคะเพื่อนเอาไปทำดูนะคะง่ายไหม ห่อทีละตัวละตัวตัวนี้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะห่ออีกตัวหนึ่ง นะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ Vivi หน่อยนะเดี๋ยวจะห่อปลาเสร็จแล้วก็จะนำเข้าไปอบแล้วค่ะ เพื่อนๆบ๊ายบาย love love ทุกคน ใส่อกใส่ใจนะคะ คนที่รักสุขภาพบ๊ายบายค่ะ